เป็นอะไรกัน เป็นอะไรกัน น้ำมันหมด โอ้ยสงสารหมาจังลิ้นห้อยแล้ว โอ้ย
เดี๋ยวไปซื้อให้
อ่ะเดี๋ยวไปซื้อให้
ตรงนี้บ้านอยู่ตรง
ฮะ
บ้านอยู่ตรงนี้เอง
เอาบ้านอยู่ใกล้ๆนี้ ไม่ได้ไกลใช่ไหม ว่าจะไปซื้อน้ำมันให้ ไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้องค่ะ
อ๋อ โรงเรียนไหนกันคะเนี่ย
โรงเรียนมอนพิทยาคมค่ะ
อ้าวมัธยมแล้วเหรอ
จบแล้วค่ะ
จบแล้ว
ว่าอะไร
โอ้ อันนี้มาจากไหนกัน
มาจากเขื่อนค่ะ
โอ้จากเพื่อนเอง
โอ้ หมาลิ้นห้อยเลยหมดกันตั้งแต่ตอนไหน
หมดตรงไหน
หมดคนงานคนนี้ค่ะ
ฮะ ว่าจะมาช่วยจะไปซื้อน้ำมันให้ แต่พอดีถึงบ้านแล้วเนาะ
ค่ะ
โอ้โอเคค่ะโชคดี
โชคดีไม่เสียตังค์เลย
<laughs> หมาลิ้นห้อยเลย ค่ะหมาลิ้นห้อยเลยอ่ะ
โอ้ยเอ็งเหนื่อยใช่ไหมหมา
น้ำมันหมด <laughs> หมาเหนื่อยเลยอ่ะ น้ำมันหมด
หมาหมานั่งบนนี้เหนื่อยใช่ไหม
หมาเหนื่อย ก็เจอเด็กเข็นรถกันมาแบบ
ก็เลยจอดถามตรงนี้
หมาลิ้นห้อยเลยนะคะ ก็เลยสอบถามว่าว่าจะช่วยไปซื้อน้ำมันมาให้ แต่เด็กๆบอกว่าบ้านอยู่ในซอยนี้ก็ bye bye โชคดี หมานำทางไปแล้ว
หมาดินห้อยหมาไงหมานั่งในรถใช่ไหม
<laughs> โอเคค่ะ bye bye เด็กๆ
ไปเล่นน้ำมาใช่ไหมเนี่ย
ไปเล่นน้ำระวังกันด้วยนะ น้ำมันลึก ดูเขาช่วยกันน่ารักมาก